ดู ใหญ่มาก นี่จ้ะมาเลย นี่ อันนี้ใหญ่สุด อยากลองจิ้มจะมีความเหนียวเหนียวเธอ นี่ มากาแมแม่เกดดังมากๆใน TikTok นะเธอดูความยืด
5นิ้วหรือ 7 นิ้ว 9นะเช่าแล้วเช่าเลยนะมาคือ
เธอใหญ่มากอันนี้ ดึงๆเลยเธอ ดูความนุ่มที่สำคัญคือมาตอนบ่าย 2นะร้อนมากเธอดูเหงื่อความเอือด อะไรกันครับเนี่ยเธอ เยอะมาก
ร่อยร่อยเว้ย
เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่กันแล้วนะคะทุกคนวันนี้หนูหรี่อยู่ที่นี่เลยจ้ะจังหวัดนครปฐมเรามางานวัดไร่ขิงซึ่งจะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่หนูหรี่ได้มางานวัดไร่ขิงนะคะซึ่งเราดูคลิปช่องอื่นมาหลายคลิปหลายปีมากวันนี้มีโอกาสได้มาทั้งทีและมาวันสุดท้ายกันเลยนะคะวันที่9นะซึ่งตอนนี้หนูหรี่มาช่วงบ่าย 2เธออากาศคือร้อนมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีร้านไหนที่น่ากินร้านไหนที่น่าลองบ้างอาจจะเป็นร้านที่ดังหรือร้านที่ไม่ดังนะเอาเป็นว่าร้านไหนที่หรีสนใจอยากกินนะหรีก็จะลองนะคะเข้ามาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูหรีนะคะก็ใครนะคะที่ชอบกินแกงใต้นะคะสามารถสั่งเครื่องแกงใต้ยายหนูหรีได้เลยนะคะก็เข้าไปที่เพจเครื่องแกงใต้ยายหนูหรีนะคะแกงส้มแกงเหลืองกะทิไตปลาคั่วกลิ้งน้ำยาปูต่างๆสามารถสั่งได้เลยเครื่องแกงใต้ยายหนูหรีของหนูหรีเองตายแถร่อยแน่นอนนะคะยายทำมาค่ายมา30-40 ปีแล้วสามารถสั่งได้เลยนะคะเข้ามางานวัดไร่ขิงกันจ้ามาดูว่ามีอะไรบ้างเธอ มาดูเขาทำทองม้วนก่อนนี่แม่ก็ทำให้ อ่ะให้ชิมเหรอคะขอบคุณค่ะ ลองชิมก่อน มาถึงก็ทองม้วนเลย
ของเราขายประจำอยู่หน้าวัดนะคะ
อยู่หน้าวัดเลยปกติจะอยู่หน้าวัด เธอ มะพร้าวอ่อนดีมากเลยค่ะมีความหวานบางๆไม่หวานมาก ฝากไว้ด้วยร้านนี้เลยทองม้วนเจ๊อะไรคะลำไยเจ้าเก่าแมงดงแมงดาต่างๆเธอเยอะมากดู ใครชอบกินด้วงเด้งต่างๆนะคะนี่แมงดาวินี่อันนี้อยากซื้อไปกินที่บ้านอ่ะ ไปแกะกินใน TikTok อ่ะชอบตัวเท่าไหร่คะนี้3 ตัว 50 ตัว 20เอา6 ตัว อ่ะมาเพราะว่าไข่มันจะมันมากเธอ
อยากให้เธอมายุ่มยุ่มหัวใจฉันไปเลยได้ไหมยิ่งฉันได้ใกล้เธอที่ไรทำใจฉันหวั่นไหว
เธอร้านนี้ชื่อร้านว่าร้านแม่ไม่อยู่นะคะ
ก่อนนะ หิ้งพระกว้างยาวเท่าไหร่นี่ต้องรู้ด้วย
ก็จะเป็นแคบหม
เดี๋ยวหิ้งพระลูกหลานนะต้องถามด้วยว่าของเขาในหิ้งพระบรรจุองค์หลวงพ่อ3 นิ้วหรือว่า5นิ้วหรือ 7 นิ้ว 9นิ้วเอาที่เหมาะ
ู ต่างๆอุ้ยให้ชิมด้วยขอบคุณค่ะ หูใหญ่มาก เธอใหญ่มากอันนี้ทอดสดๆร้อนๆเลยเหรอคะตรงนี้เลยเหรอ
นะเพราะว่าเช่าไปแล้วไม่รับคืนนะเช่าแล้วเช่าเลยนะมาคืนกันไม่ได้นะจ๊ะฉะนั้นก็ต้องวัดหิ้งพระบางท่านบอกแต่ใกล้สงกรานต์และจะเอาอะไรมาให้ลูกหลานดีเนาะยังไม่มีนี่มาดูที่โต๊ะพระเหรียญโต๊ะ1โต๊ะ 2 กันได้เลย
นี่ความกรอบฟัง กรอบมาก ดูแม่ค้าใส่ถุงใหญ่เลย อันนี้ขายถุงยังไงเท่าไหร่คะ
มีเหรียญในรุ่นต่างๆแต่อยากจะได้รุ่นพิเศษจะพิเศษอย่างไรเนี่ยมาศาลากลางตรงประชาสัมพันธ์นั่งเลยซ้ายมือขวามือของท่านเนี่ย
อันนี้เรียกว่าแคป กากเหรอหมูกระจก อันนี้หมูกระจก กรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันเลยเธอเป็นแบบน้ำพริกต่างๆนะคะ
นี่มาชมกันได้อยากได้แบบไหนมาชมเรียนพระสัมมา
แล้วของกินเยอะมากละลานตามากหนูจะกินได้ก่อนนี้เธอ งงตอนนี้งง ในดงตลาดมาก เธอร้านนี้นะคะชื่อร้านว่าหนึ่งสตรีทฟู้ด เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ย เป็นร้านที่ตอนที่หนูจะมาเนี่ยหลายคนก็คือแนะนำว่าต้องมาลองเขาจะเป็นหมึกชุบแป้งทอดต่างๆแล้วก็เป็นหมึกนี่ดูดิหมึกย่าง เธอน่ากินมาก เธอดู อันนี้ขายไม้ละไม้ละ100ใช่ไหมคะเป็นหมึกไข่เหรอ หุยน่ากินมากอันนี้เดี๋ยวเราต้องสั่งเลยอันนี้เป็นปลาหมึกผัดซอสเกาหลี โอ้ยเธอ น่ากินมากมีทั้งซอสเกาหลีแล้วก็ไม่ซอสเกาหลีนะคะและอันนี้เป็น corn dog cheese แล้วร้านคือใหญ่มาก พนักงานคือทำกันแบบ ไม่ยุดเธอไม่ยุดเดี๋ยวเราจะมาลองหมึกย่างเอ้ยหมึกทอดชุบแป้งทอดกันนะคะมาค่ะกินไหม โอเค
สวนสีนะครับ
ลาซีฟู้ดนัวๆเลยค่ะ
ท่านลืมกระเป๋าไว้มีผู้ พบหรือว่าเอานำมา
เดี๋ยวงั้นจะขอซื้อเป็นแบบเป็นตัวหนึ่งตัวไม่ต้องหั่น ไม่ต้องหั่นไข่หมึกทอดหนึ่งสตรีทฟู้ดเธอดู ใหญ่มาก
ของมูลนิธิ
นี่
ใหญ่ๆนะคะ
อันนี้คือแป้งมันหลุดออกมาเนาะ ราดน้ำจิ้มแล้วเธออันนี้เป็นหางมันหรือปีกมันนะ นี่จ้ะ มาลองดูเป็นร้านที่หลายคนบอกว่าถ้าพี่หนูรีมาต้องกินมาเลย แป้งกรอบมาก หมึกสดดี ที่สำคัญน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวเผ็ด สะใจมากเธอ หมึกสดเลย ร้อย ไม่รู้ นี่ไข่มัน ไข่จริงๆ
เราจากไปทุกปีทุกปีเราให้ตั้งจิตตั้งใจว่าปีนี้เนี่ยเราทำบุญให้กับหลวงพ่อเท่านี้ถ้าปีหน้าเนี่ยนะคะเรายังมีอายุยืนยาวอีก
น้ำจิ้มแซ่บมาก
จะทำบุญอีกต่อไป
อันนี้ลืมขอน้ำจิ้ม อันนี้เราซื้อเป็นไม้ด้วย เป็นหมึกชุบแป้งทอดทั่วไปแต่มีไข่ แล้วเขาให้ตัวใหญ่แล้วแป้งกรอบกำลังดีแต่ที่เด็ดคือน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเธอ เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานครบรสมาก ขออีก
เอาไว้มีผู้นำมาไว้ให้ที่ประชาสัมพันธ์กลางนี่นะครับ
นี่
ชื่อในท้อง
อยากให้เธอมายุ่มยุ่มหัวใจฉันไปเลยได้ไหมยิ่งฉันได้ใกล้เธอที่ไรทำใจฉันหวั่นไหว ทุกๆครั้งที่เธอยิ้มมา
เต่าลุยสวนเธอเป็นลูกชิ้นหมู 100% แล้วมาดู ใหญ่มาก ไม้นี้คือใหญ่มากให้เทียบกับนิ้วโป้งนิดนึง ใหญ่มากอันนี้ไม้เท่าไหร่คะเนี่ย แม่นี้ไม้เท่าไหร่คะ ไม้ละ50ใหญ่มากอันนี้ใหญ่สุด อยากลองลูกชิ้นจัมโบ้เธอไม้ละ100แม่เอาอันนี้ไม้ด้วยค่ะเอาไม้นี้เลย เธอลูกชิ้นหมูไม้ยักษ์ใหญ่มาก นี่ เธอร้านนี้ก็น่ากินมากเธอเป็นปลาส้มไร้ก้างดูดิทอดกรอบมาเลยอ่ะ มีใบมะกรูดกรอบพริกกรอบด้วยดูดิดูปลาดิ
อยากให้เธอมายุ่มยุ่มหัวใจฉันไปเลยได้ไหมยิ่งฉันได้ใกล้
ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้เอือดมากอากาศร้อนมากตรงหน้าเตาเมื่อกี้ตรงนี้อากาศเริ่มดีนะเริ่มมีลมนะเป็นร้านไดฟูกุร้านนี้เนี่ยเราเคยเห็นบ่อยมากใน TikTok นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะมาดูแล้วเขาก็มีนี่ด้วยน้ำลำไยสดนะ นี่
อันนี้115 บาทนะครับพี่7 ลูก 100สตรอเบอรี่สดลูกละ35 บาท3
ลูกละ15 บาท7ลูก100นะคะ รสไหนเด็ดสุดแนะนำพี่อ๋อนูเทลล่าขายดีสุดนะคะ
เป็นตัวนี้เลย นูเทลล่าแท้นะครับพี่ตัวนี้เป็นนมสดครับพี่ข้างล่างเป็นช็อกโกแลตอันนี้เป็นไมโล
อ๋อ นมสด เป็นสตรอเบอรี่สด
ใช่ครับพี่ลูกละ35 บาท3 ลูก 100 พี่
อันนี้ที่แบบว่าเป็นเพื่อนน้องบาสหรือเปล่า
หมายอยู่ข้างในครับ
น้องบาสอยู่ข้างในเหรอดังไม่ดังไม่รู้แต่บาสถ่ายบ่อยมากจนฉันแบบต้องมาทักทีแล้วแหละเอาช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลต2เกิดแล้วก็เอาเนี้ยนูเทลล่า2ครีมนมสด2เอาให้ถึง7อ่ะรวมให้ถึง7อ่ะตอนนี้มือไม้เต็ม ตอนแรกกะว่าจะไม่อยากถืออะไรเยอะเพราะว่าเราต้องเอาใช้มือกินนะคะ ไม่ไหวแล้วตอนนี้เอือดมาก เธอดูเหงื่อฉันนี่
เอาแบบไหนดีครับพี่เปิดกินดูไหม
อยากมาตะลุยกินหน้าร้อนฉันบอกเลยมาลองกันเธอร้านดังใน
จะลองฝอยทอง
TikTok เธอเป็นสตรอเบอรี่สดเธอกัดดู แป้งนุ่มหนึบหนับมากสตรอเบอรี่มีความหวานหวานเปรี้ยวๆดีนะ นุ่มมากเอาเดี๋ยวแม่ กินหน้าอร่อยมากินด้วยกันไหม หนุบหนับมากสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆหวานๆเข้ากันมากถือว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมร้านดังอร่อยดีเธออร่อยดี เท่าไหร่คะทั้งหมด200ปะ ไม่ได้ไม่ได้เอาเลยเอาเลยของซื้อของขายไปเอาไป
ร้อยเดียวพอพี่
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากพ่อค้าลดให้ด้วยน่ารักมากโอเคใครมาเดินงานวัดไร่ขิงนะคะพ่อค้าน่ารักจริงนะอ่ะตอนบ่าย 2นะร้อนมากเธอดูเหงื่อความเอือด แล้วร้านเยอะมากเลือกไม่ถูกเลยเธอเรามาเจอร้านนี้นะคะร้านเป็นร้านแบบกะละแมเนาะกะละแมแม่สุนันนะคะเป็นของฝากจากเพชรบุรีมีหลายสีหลายรสชาติมากอุ้ยแม่ขอบคุณค่ะขอชิมก่อนเดี๋ยวอุดหนุน
นะครับ เชิญด้านในได้ครับ ด้านในเลยพี่นั่งโต๊ะเดียวสั่งได้ทุกอย่างเลยนะ
นี่ ความ
ข้าวมันไก่ขาหมูหมูแดงหมูกรอบข้าวหน้าเป็ดย่าง
หนึบหนึบเธอชิมเลย
นะครับผัดไทยหอยทอดนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
หนึบหนับยืด
นะครับก๋วยจั๊บกระเพาะปลา
นุ่มกำลังดีหวานไม่มาก
นะครับผัดไทยกุ้งสด
หวานแบบไม่แสบคอสั่งเลยเอาแบบนี้แม่แบบมีถั่ว
นะครับ ขนม นะครับก็เชิญกันก่อนด้านในกันก่อนแวะกันก่อนนะครับ
อะไรเนี่ยแบบ ชาไทย เมื่อกี้เราจะนอกอันนี้แบบชาไทย
ด้านในได้นะครับ แวะก่อนได้นะครับนั่งโต๊ะเดียวนั่งโต๊ะเดียวสั่งได้ทุกเมนูสั่งลมได้ทุกเมนูเลยนะครับเชิญด้านในก่อนได้นะครับ
อร่อยมาก ชาไทยคือแบบได้กลิ่นชาเลยถุงเท่าไหร่คะแม่
35จ้า3 ห่อ 100
เอาอันนี้3ห่อแล้วก็ชาไทย3ห่อทั้งหมด 200ไหมคะ
นะครับโต๊ะว่างแล้วโต๊ะเราว่าง
ตอนนี้เอือดไปด้วยกันเนาะ ขอบคุณนะคะ ไก่ทอดก็มานะจ๊ะ เธอร้านนี้ก็ดังมากเลยนะ ร้านปังเวอร์ แต่ตอนนี้ มือก็คือถือไม่ไหวแล้วเธอ ได้เยอะมากแล้วก็จะเป็นขนมปังแบบรสใบเตยรสโน่นรสนี่นะคะ ลูกค้าก็เยอะเลย อันนี้เป็นร้านเค้กไข่ไต้หวันเธอแล้วมันเนื้อแบบดูดิให้ดูอุ้ยดูความแบบดึงดิดึงมาก เธอแต่ว่าคนเยอะมากเดี๋ยวเราจะได้มาลองกันนะคะนี่ดูเขาตักใส่นี่ ดึงดึงเลยเธอ ดูความนุ่ม แล้วทำกันแบบสดๆร้อนๆข้างหลังเลยอ่ะ เธอและนี่ก็คือเป็นร้านกะละแมที่ดังมากๆที่ใครมาก็ต้องถ่ายใครมาก็ต้องกิน แต่เมื่อกี้หนูรีเจอร้านแล้วแหละนี่เรามาดูอีกร้านหนึ่งชื่อร้านว่ากะละแมแม่เกดดังมากๆใน TikTok นะคะมาดูกันคนเยอะมากดูเข้ามาดูเข้ามาดูกะละแมแม่เกด มาแล้วก็ต้องได้ลองนะ นี่มีแบบรส original แล้วก็แบบรสแบบชาไทยนะคะ
ชิมให้พี่บอยเขาให้ชิม
ชาดำนี่มีรสชาติใหม่ด้วย รสอะไรคะ รสนมชมพูเดี๋ยวมาลองกันเป็นรสใหม่มีแค่ร้านกะละแมแม่เกดร้านเดียวความหนึบ มาชิมกันค่ะ
อยู่ใกล้ๆแถวนี้ได้ยินแล้วไปที่
มันหอมหอมอ่ะ
กลางเลยลูกท่านคอยอยู่
หอมหอมมันมันหอมนมหอมนมเย็นเหมือนเรากินชานมเย็นน่ะ อร่อยมากเอาเลยค่ะสั่งเลยค่ะถุงเท่าไหร่คะอันนี้ขายไงนี่ไง
3 ห่อ 100ค่ะ มีแบบใส่ถั่วแล้วก็ไม่ใส่ถั่ว
เอา
ถ้าไม่ใส่ถั่วมันจะแยกเป็นถั่วถุงให้ค่ะ
เอาได้ค่ะเอาเป็น3 ห่อ 100อันนี้เลย เมื่อกี้ก็ถั่ว3 ห่อได้ใช่ไหมคะ
ให้ลองใส่ถุงได้เลยค่ะ
ร้านนี้ก็คือแตกต่างจากร้านอื่นก็คือมีรสนมชมพูนี่แหละ อยากลอง original ห่อหนึ่งด้วยห่อไปห่อหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะจ่ายตังค่ะ งานวัดไร่ขิงอ่ะของดังคือกาละแมเราซื้อกาละแมไปหลายร้านมากเธอถ้าเธอดูคลิปนี้อยู่ฉันเหมือนเล่นสงกรานต์ <laughs> เอือดมาก มากค่ะ นี่แม่ค้าน่ารักมากแถมชาไทยให้ด้วย นี่ขอบคุณค่ะวันนี้ก็เน้นแบบว่าพามาเดินดูงานเนาะแล้วก็เป็นครั้งแรกของหนูหรี่ด้วยแล้วก็อากาศก็ร้อนมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะซื้อซื้อซื้อแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินดีกว่าเธอที่มันแบบเย็นๆสบายๆนะไปพาแบบสด
ตื่นแล้วไม่ว่าดีค่ะ
ๆเป็นเจ้าของร้านเหรอตอนนี้
ตอนนี้เป็นเจ้าของร้านแล้วใช่
เจ้าของร้านแล้วเหรอ ให้มันจริง
ดีเป็นเจ้าของร้านแล้ว
เนี่ยเมื่อกี้อุดหนุนไปแล้วอุดหนุนไปแล้ว
ขอบคุณมากค่ะกินอร่อยนะ
อร่อยอร่อย
ใส่ฟิลเตอร์ให้หนูด้วยนะเนี่ย
อะไรนะ
ใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วย
ได้ใส่ได้
เพิ่งตื่น
ได้มา เอือดมากเข้าไปด้วยทีเลย ขอบคุณค่ะ มาลองเธออันนี้เป็นร้านหมึกอะไรนะ หมึกทาโกะย่างเหรอ เอาตัวปุ๊ดเหรอ นี่เธอดู ราดน้ำจิ้มไปเลยค่ะ วันนี้เราแบบเน้นหมึกเวอร์เธอดูนี่แผงนี่ นี่เหนียวหรือเปล่าหมึกเหนียวหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูกันนะคะเดี๋ยวไปหาที่นั่งกินกันนะคะนี่ดู ถ้วยเท่าไหร่ตัวเอง อุดหนุน ก็ได้โอ้ยนี่ เดี๋ยวเราไปชิมกันเธอขอบคุณนะคะ King of the Food อะไรกันครับเนี่ยเธอ เยอะมากแล้วนี่ดูมาเรามาลองนี้ ดู3ชั้นดิดูหมู3ชั้นเนี่ยอันนี้เป็นร้านหมูทอดพระราม5เป็นร้านดังร้านหนึ่งเลยนะคะมีตับไก่ด้วยเอาหมู3ชั้นค่ะแล้วก็ตับค่ะขายไงอ่ะ เอาอย่างละขีดดีกว่าถือไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว120ไหม มือสั่น เต็มไม้เต็มมือเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันที่แบบเย็นๆมีลมหน่อยไม่ไหวแล้วไปจ้า เธอ เมื่อกี้ว่าจะหยุดแต่มาเจอร้านนี้มาดูคนเยอะเหมือนกันเธอดูหลังฉันสิ อันนี้เป็นหางหมูอบโอ่งนครปฐม ดู กรอบๆเลยอ่ะดูดิพ่อค้าทำดูน้ำจิ้มดูหน้าแซ่บมากดูดิดูหางก่อน ดูที่พ่อค้าสับดูที่พ่อค้าสับ ดูที่พ่อค้าสับหน่อย แล้วดูข้างๆเป็นโอ่ง ข้างๆก็จะมีโอ่งไว้อบหมูซึ่งร้อนมาก นิ้วเป็นเลือดห่อแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว
โอเค
เธอเรามาพักกินอะไรในร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ชื่อร้านอะไรคะ โกยุทธนะแล้วเราทำหมึกหกใส่ร้านเขาแล้วขอน้องเขามาเช็ด มาพี่เช็ดเองไม่เป็นไรพี่ทำหกพี่เช็ดเอง
อ่ะพร้อมครับ
เธอนอกจากก๋วยเตี๋ยวนะคะวันนี้เรามาพักอยู่ที่นี่เพราะว่าเราจะมีของกินเยอะแยะเราจะมาสั่งก๋วยเตี๋ยวกินด้วยแล้วก็ร้านแม่เขาขายทุเรียนด้วย นะใครอยู่ก็คืออยู่หน้างานเลยเนาะเธอ จะบอกว่าคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่หนูหรี่เอือดที่สุดตั้งแต่ถ่ายคลิปมาเลยเป็นคลิปแบบพรีสงกรานต์ก็ตัวเปียกขนาดนี้แล้วก็ feel แบบสงกรานต์เลยแล้วกันนะคะก็ขออวยพรทุกคนนะคะมีความสุขมากๆในวันสงกรานต์แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนด้วยนะคะใครไปเที่ยวไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้ส่วนหนูหรี่ก็น่าจะนอนอยู่บ้านนะคะเพราะว่าวันนี้เราได้เล่นสงกรานต์เรียบร้อยแล้วค่ะนะซึ่งเดี๋ยวนี่ตอนนี้เราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโกยุทธนะคะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบหมูน้ำตกเริ่มต้นที่20 บาทนะร้านนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์ว่าหลากหลายอย่างเลยแล้วก็มีทุเรียนขายด้วยนะถ้าใครมาเนี่ยแนะนำว่ามาช่วงเย็นๆจะดีกว่าแต่ว่ามันคนน่าจะเยอะกว่านี้นี่ขนาดบ่าย 2คนเยอะแล้วนะมาเดี๋ยวเรามาชิมก๋วยเตี๋ยวกันแล้วก็กินนี่ด้วยเธอเมื่อกี้จากร้าน กินของต่างๆเราซื้อมานี่เป็นลูกชิ้นหมู เธอใหญ่มาอันนี้ไม้ละ100นะคะเส้นเล็กจ้ะ เป็นเส้นเล็กหมูน้ำตกนะคะ กำลังดีนะเธอ หอมหอมมีความเค็มๆหวานๆของซุปนะคะส่วนหนูหรี่นะกินชอบกินเผ็ดก็ต้องเติมพริกหน่อยอะไรหน่อย เส้นดีอ่ะเส้นนุ่มดีมากเลยอ่ะก็ถามว่ามันแบบพิเศษมากมายเลยไหมก็แบบทั่วไปเธอเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบทั่วไปเลยนะทั่วไป ลูกชิ้นหมูแท้เอาแบบไม่จิ้มก่อน เย่มาเลยอ่ะ เด้ง เด้งดีเลยเด้งนุ่มแล้วมีความหอมหอมเค็มบางๆไม่ต้องจิ้มก็อร่อยนะ ใครชอบกินลูกชิ้นนะอร่อยดี นี่ลองราดน้ำจิ้มดูจิ้มจะมีความเหนียวเหนียวเธอ นี่ น้ำจิ้มจะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะคะไม่ค่อยเผ็ดมาก แต่ลูกชิ้นนุ่มดีเด้งดีชอบเลย ได้ค่ะอร่อยดี ถือว่าคุ้มนะ100อ่ะกะละแมแม่เกดร้านดังค่ะนี่ อันนี้หนูดีซื้อแบบรส original เธอดูให้ดูข้างนอก ว้าวกะละแมแม่เกดเธอดูความยืด โอ้เอามากับถั่วเลยนะคะนี่ แล้วก็กินไปเลยสิคะมา มีความ เหนียวหนึบตามสไตล์กะละแม รสชาติของเขานะคะจะไม่หวานมากรสชาติกะละแมที่แบบว่าหวานน้อยๆกินเหมือนแบบให้คนกินได้เรื่อยๆอ่ะ นะคะแล้วก็มีบวกรสชาติของถั่วไปด้วยก็ดีนะ แต่ก็รู้สึกว่าก็ทั่วไปความเหนียวและความนุ่มดี ยืดดีแล้วรสชาติก็ไม่หวานมากซึ่งหนูดีเป็นคนที่ชอบแบบกะละแมรสชาติไม่หวานมากเลยก็อร่อยแต่ว่าก็แบบทั่วไปอ่ะสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าทั่วไปแต่ก็อร่อยเนาะอาจจะเป็นเทรนด์เป็นกระแสอะไรนี้เนาะ แต่เมื่อกี้ที่ชิมเป็นรสนมเย็นใช่ไหมนมชมพู นมชมพูอันเนี้ยไม่เคยเห็นที่ไหนซึ่งเมื่อกี้กินไปอร่อยมากอันนี้ชอบ อันนี้คือแปลกใหม่แล้วมันหอม มันหอมกว่าแบบ หอมกว่าตัว original มากชอบ เหมือนกินนมเย็นในคราบกะละแมอ่ะ หนึบหนึบหอมหอมหวานหวาน
5 4 3 2
มาค่ะทุกคนมาลองหมึกนี่อันนี้เป็นร้าน FC นะคะ ซึ่งหกไปแล้วครึ่งถ้วย <laughs> ราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเยิ้มๆเลยเธอ นี่2ตัวไปเลยได้ไหม ได้นี่จ้ะดู โฟกัสไหม ตอนแรกอ่ะเราเคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับหมึกแบบนี้มา เคยกินบางร้านเคี้ยวไม่ได้เลยเหนียวมากเคี้ยวยากมากก็กรอบดีเธอ กรอบมาก หมูทอดพระราม5ร้านดัง เราซื้อเป็น3ชั้นเยิ้มๆนี่ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว นี่ มา ไม่กรอบแล้ว <laughs> เพราะว่าเราวางไว้นานแล้วด้วย ซึ่งที่หน้าร้านก็ไม่รู้เขาทอดนานหรือยังนะแต่รสชาติดีนะ เขาหมักดีอะหมักแบบเหมือนหอมซอสอะไรสักอย่างที่เขาหมักอะหอมดีหวานๆเค็มๆน้ำจิ้มก็มีความเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะคะ แต่หมูอะมันไม่กรอบแล้วมันรสชาติดีอะ ถ้าได้เอาเข้าไว้เนี่ย เข้าหม้อทอดเนาะอีกรอบนึงก็จะดีมากเอากลับบ้านแล้วเข้าหม้อทอด สำหรับ งานนี้นะ ถ้ามากลางวันจะร้อนมากเท่าที่รู้นะคะงานนี้ ถ้ามาวันที่10ก็น่าจะยังมีอยู่แม่ค้ายังไม่ไปอยู่10 11 12เนี่ยแม่ค้าก็น่าจะยังอยู่ ก็ตามกันมาได้ แนะนำว่าถ้าไม่อยากรถติดอย่ามาวันหยุด แต่หนูหรี่มาวันหยุดก็จริงแต่ว่ามาเร็วมาเร็วแต่เราต้องแลกด้วยการความร้อนถ้าเรามาเร็วเราต้องแลกด้วยความร้อนแต่ถ้ามาแบบเย็นๆเราต้องแลกด้วยคนเยอะรถติดเนาะก็เลือกเอานะคะหรือว่า แม่ค้าเยอะมากแม่ค้าพ่อค้าน่ารักมากนะคะหลายๆร้านเนาะแล้วก็ร้านก็คือ โดยส่วนใหญ่ก็คืออร่อยดีนะคะก็คืออร่อยดีวัตถุดิบดีแต่ว่า มันก็มีบ้างบางร้านที่แบบว่าเฉยๆธรรมดาทั่วไปเป็นร้านดังแต่พอเรากินแล้วอ่ะก็รู้สึกว่าธรรมดาทั่วไปกินร้านอื่นก็ได้กินร้านแถวบ้านก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าความสนุกสนานก็คือได้มาทำบุญแล้วก็ได้มาพบปะเจอคนมากมายแล้วก็มีอาหารให้เลือกมากมายตามที่เราอยากกินอยากชอบอยากช็อปเลยนะคะโอเคคราวนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย รีรีนูรีรีนูรี
อยากให้เธอมายุ่มยุ่มหัวใจฉันไปเลยได้ไหมยิ่งฉันได้ใกล้เธอที่ไรทำใจฉันหวั่นไหว ทุกๆครั้งที่เธอยิ้มมา